รวมกันแบบบ่ต้องพูดถึงก็หอมมากๆเลยจ้ะ เมนูนี้นะคะ ข้าวเหนียวหรือกับแกล้มก็ได้นะคะ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกนะคะ Pom พาปรุงนะคะ พาทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบไข่ทอดเมนูเด็ดเสด็จดิ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่า Pom ใส่หยังแหน่ในการลาบไข่ทอดมื้อนี้นะจ๊ะ Pom ใส่หัวน้ำปลาแท้นะคะ Pom ใส่ข้าวคั่วป่นนะคะ Pom คั่วแล้วก็ป่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นนะคะพริกป่น Pom ก็เฮ็ดเองคือกันค่ะ มันจั่งสิหอมนะคะพี่ๆจ๋า อันนี้นะคะ หอมแขกซอยค่ะ พริกขี้หนูซอยนะคะ พริกจินดาซอยค่ะ บักนาว Pom ใส่ลูกครึ่งค่ะ ผงปรุงรสนะคะ สีขาวจ้า สะระแหน่ค่ะ อันนี้ต้นหอมผักชีซอยค่ะ แล้วพระเอกของงานนะคะ Pom ใส่ไข่ไก่สี่ใบค่ะ เฮามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ Pom สิตั้งกระทะเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ เฮาสิทอดไก่ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ผู้ใดสิมักยีมุ่นก็ได้นะคะ ผู้ใดสิมักเป็นแผ่นก็ได้ค่ะ ตามความชอบเลยจ้า ยิ่งคั่วไข่ให้มันแหมๆนะคะ มันสิมีรสชาติของกระทะแล้วก็หอมค่ะ แหมสิแซ่บกว่าแบบนุ่มนะคะพี่ๆจ๋า Pom ก็สิแบบว่ายีแล้วก็แบ่งส่วนหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า Pom สิบ่คนแฮงเวลาคนนะคะ สิเอาให้มันเป็นชิ้นส่วนสำเร็จจากในกระทะไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เมนูนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกนะคะ มีไข่ในตู้เย็น เราก็สามารถดัดแปลงได้ค่ะ สารอาหารครบถ้วนเลยค่ะพี่ๆค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ หรือว่าเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ โปรตีนล้วนๆ แบบนี้ค่ะ สูตรของ Pom นะคะ พี่ๆจ๋า Pom มักคั่วไข่แห้งๆไปเลยนะคะ ยิ่งให้มันแหมไหม้แฮ่งดีจ้า มันสิหอม หอมมากเลยค่ะ กลิ่นไข่หอมขึ้นมาเลยค่ะ ถืกกับน้ำมันค่ะ ใกล้สิได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สูตรของ Pom ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาพักไว้นะคะ ขั้นตอนการสำคัญค่ะ เรามาเริ่มลาบกันเลยค่ะ ผมสิบีบบักนาวใส่ก่อนนะคะ ลูกครึ่งค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ หอมกลิ่นบักนาวมากๆ เลยจ้ะพี่ๆ จ้า ข้าวคั่วใส่ทีหลังนะคะ สะระแหน่ใส่ไปเลยจ้ะ ข้าวคั่ว บักพริกป่น หอมที่เฮาเตรียมไว้นะคะ พริกขี้หนูซอย น้ำปลาจ้ะ Pom สิใส่ผงปรุงรสหรือว่าแป้งนัวสีขาวนำค่ะ ผู้ใดบ่ใส่ก็ผ่านก็ได้นะจ๊ะพี่ๆ จ้า หอมซอยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ทีหลัง กลิ่นหอม กลิ่นข้าวคั่วนะคะ กลิ่นบักพริก กลิ่นบักนาวรวมกันนี่แบบบ่ต้องพูดถึงค่ะ หอมมากๆ เลยจ้ะ เมนูนี้นะคะ ข้าวเหนียวหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะคะ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกนะคะ Pom พาปรุงนะคะ พาทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบไข่ทอดเมนูเด็ดเสด็จดิ่งนะคะ ค่ะ
คลิปนี้ Pom ต้องลาไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Pom แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ